สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะครับกับวัฒนพงศ์นะครับวันนี้นะครับก็จะมา cast เกม vcop2 นะฮะเรียกชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวยิงผู้ร้ายนะ เราจะได้รับบทเป็นตำรวจเพื่อไปปราบเหล่าร้าย ใน3เมืองด้วยกันนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับเมืองแรก อะไรไม่รู้ไม่ชื่อเมืองอะไรไม่รู้นะ ช่างพ่องนะ มี3 stage นะเราจะเล่น stage 1ก่อน เริ่มปฐมบทเลยนะครับมา นี่ครับตัวเราโอ้ let's go ลุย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  ปราบผู้ร้ายนะมาถึงก็ปราบผู้ร้ายกันเลย เกมนี้ยิงแหลกครับยิงแหลกอู้โอ้โหเจ็บเป้าอู้ ติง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  ติงหัวโอ้ไม่โดน headshot นะ headshot ไอ้ headshot อ๋อไม่โดนโดนมือ นี่ฮะไอตัวสีแดงเนี่ยหัวหน้านะ จับตัวประกันไปด้วย พวกนี้มันเลวจริง ปล้นเพชรนะปล้นเพชรมาร้านปล้นเพชร เราก็ต้องกำจัดเราร้ายครับเราเป็นโพลิสเป็นตำรวจนะฮะ หัวหน้าสั่งบอกว่าให้เราจับตายเราก็ต้องจับตายนะ ถ้าเราไม่จับตายมันก็ยิงมันก็ฆ่าพวกเรานะฮะมันก็ฆ่าเรา เกมนี้ผมบอกได้เลยว่าเราจะต้องระวังประชาชนนะประชาชนมันจะชอบโผล่มานะจะทำให้เราตกใจ นี่ มึงตายตายนี่ ชอบโผล่มา ถ้าเรายิงเลือดเราก็ลดนะฮะเนี่ยชอบโผล่มาอย่างเงี้ยฮะ somebody help me โดดมาทำไมโดดมาทำไมโดดมาก็ตายสิเว้ยเฮ้ย ตายว่ะ เฮ้ย ผมมาทำไมจ๊ะ ลูกน้องเป็นลูกน้องที่ห่วยแตกมากเลยครับถ้าเป็นผมนะผมเป็นหัวหน้าผมไม่จ้างลูกน้องพวกนี้หรอก แม่งโคตรกระจอกสู้พระเอกของเรื่องเราก็ไม่ได้นะ กะว่าจะชมตัวเองเก่งเล่นเก่งว่างั้นนะเพราะว่าผมเล่นบ่อยแล้วผมรู้แล้วว่ามันจะโผล่มาตรงไหนโผล่มาตรงไหน นี่เนี่ย ไอ้ somebody help me help me เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ยิงหัวตีลังกาเลย อ๋อเสร็จเรียบร้อยครับผมมันหนีไปหมดแล้วเราจะต้องไปตามตัวมันมา ขึ้นรถครับ ขึ้นรถขึ้นรถสิ โอ้ป้อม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  ตายจากพวกมึงเฮ้ย ตาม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  ปัง อีอีอี ระวังระวังระวังอาฮะอาฮะ โอ้โห นี่เหมือนเล่นเหมือนกำลังถ่ายหนังแอคชั่นอยู่เลยนะครับเนี่ย ยิงยิงยิงอย่างเดียวครับยิงลูกเดียวอ๋อใจเย็นที่นี่ โผล่มาทำไมวะ เอ้ยดัก พวกเราโดนถล่มซะงั้นครับ ไม่เป็นไรครับพวกเราสู้ได้ครับผมคนเดียวก็ปราบไอ้พวกนี้ได้นะครับ ได้ปืนใหม่แล้วแต่ปืนนี้ใช้ได้จำกัดเพราะว่ามีแค่เท่าไหร่22 นัด ได้ปืนเก่าแล้วนี่ปืนเก่านี่ผมว่าเกมนี้มันเวอร์นะลูกกระสุนแม่งไม่มีวันหมดอะปืนของเก่าของเราอะ เติมได้เท่าไหร่ก็ได้แม่งพกมาเป็นล้านนัดนู่นเยอะกว่านั้นอีก ใช้ไปกี่นัดแล้วก็ไม่รู้ โอ้โหโอ้โห Somebody help me นี่ไงโผล่มาทำไม เอาตัวประกันมาเป็นเหยื่อล่อเหรอ ระเบิดระเบิดไอ้ตียิงอะไรไอ้ขว้างอะไรของมึงอะ โอ้โห เออ เฮ้ยกระโดดมาอย่างเท่เลยนะมึง เอา โอ้ชีวิตเกือบลดแล้ว โอ้โหโห นี่นะจะหลอกฉันเหรอหลอกไม่ได้หรอกแก อ๋อ อ่ะโผล่ไม่ละ stage ตัวนี้เคลียร์แล้วนะฮะไปด่านไหน ไปด้านไหนดีด่านไหนอยู่วะไปด้านไหน ด้านนี้อ้าวเลือกให้เราเฉยเลย ยังไม่ได้เลือกเลยเนี่ย โอ้ยเลือกช้าไปแล้วครับไม่เป็นไรอะไปทางนี้ก็ได้ มาเลยยิงเลยนี่เนี่ยโอ้โหโอ้ โอ้โดนยิงแล้วหนักนึงครับ กระโดดมาอย่างเท่ มาอย่างเท่ตาย โอ้ ไอ้ นี่มึงเลยไปไกลๆเลยไปไกลๆไปไกลๆเลย รถนี่ทำไมอึดจังวะ ยิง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  นี่ไงมึงเอ้ย โอ้โห ตัดหน้ามึงขับรถเป็นไหมนะไอ้รถสีแดงมึงตัดหน้าทำไม ครับ รถอะไรมาขับแบบนี้ ไปไกล ไปไกล อย่า ยิงมาก ลงจากรถละ มา ได้ปืนแล้วปืนใหม่ ปืนนี้เติมได้นะแต่ระวังโดนยิงถ้าโดนยิงแล้วปืนหาย ปืนมันจะเป็นเหมือนเดิม ก็ ง่ายๆครับยิงตัวนี้ยิง ถังน้ำมันก็สิ้นเรื่องนะ มันก็ไม่ยิงมาก จะฟันกูเหรอ ระวังระวังระวัง ระวังให้ดีนะคุณผู้ชมต้องไม่ประมาทนะ ยิง โอ้โห ยิงไหมไม่ได้โอ้โหเอาไม่ทันนะ ไม่เอาอะผมเอานี่ดีกว่าชิงกันนี่มันเติมไม่ได้ เอา auto match หรือเปล่าทำเถอะ ปืนเนี่ยปืนที่ผมใช้อยู่ชื่อปืนอะไรไม่รู้ โผล่มาอีกแล้วมันจะโผล่มาทำไมจ๊ะ ขอโทษทีนะครับที่ผมพูดมากไปหน่อยนะ ถ้าไม่พูดไม่รู้ว่าจะ เล่นไปมันดูเงาๆไงไม่รู้ ไม่ โอ้โห โอ้โห ย่อเยเคเยเคเยเค เยเค เฮ้ย จะยิงแต่ถังน้ำมัน ได้สักที เอ้ยไอ้เชี่ย เมื่อไหร่จะได้สู้กับหัวหน้าเนี่ย หัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้าไปมุดหัวอยู่ไหนวะ เชี่ยเกือบยิงแล้ว อี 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 อ้อ อี คันไม้คันมือจริงหัวหน้าอยู่ไหนหัวหน้ามึงอยู่ไหน มาเลยไอ้พวกหน้าแฝดสามเหรอทำไมหน้าเหมือนกันจัง มาแล้วหัวหน้าครับหัวหน้ามาแล้ว หัวเราะใส่อีกเดี๋ยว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  อี ดิเอาดิเอาดิมันจะยกเอาไอ้เชี่ยโกงกันนี่วะ มาอีกนี่ กูไม่กลัวหรอกกูไม่กลัวหรอกกูไม่กลัว นี่ โอ้โห กระจอกว่ะใส่ชุดเกราะแล้วแม่งจอกชิบเป่ง ตอนผมเป็นเด็กอ่ะผ่านยากมากกว่าจะผ่านเดี๋ยวนี้จิ๊บครับ รู้แล้วอ่ะ มันต้อง เล่นยังไงถึงจะชนะนะ แม่งขยันยกมาจ้า ไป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 ปันไดยอ ปันไดยอปันไดยอ เนี่ยรถยกรถเลยละมึง เออ เคลียร์ครับ stage 1เคลียร์ เอ้ยด่าน1เคลียร์ครับด่าน1ก็มาพบกันแค่นี้นะครับ สำหรับด่านหน้ารอคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ